พระธรรมเทศนาแผ่นที่เก้าสิบสาม ลำดับที่ห้า โดยหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีชื่อเรื่องว่า ตายตัวเดียวเน่าทั้งข้อง
วันนี้เป็นวันที่สิบแปด สิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เป็นวัน อุโบสถเป็นวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้า พวกเราเข้าพรรษามาก็หนึ่งเดือนพอดีวันนี้ เป็นวันอุโบสถ แต่วันนี้ลงอุโบสถผิดเวลานะ ตามไม่จริงเราลงอุโบสถเที่ยงนัดกันเที่ยง แต่วันนี้นัด สิบโมง สิบโมงสามสิบแต่ก็เลยมาหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเราจะต้องได้ไปไปชุมเพลิง โยมอุปถัมภ์ตากวัดอย่างที่หลวงพ่อได้พูดเมื่อเช้าเนี่ยนะ แต่นี้ให้จัดไปนะจะไปกี่องค์ พระมาจากต่างถิ่นกี่องค์แล้วกับพระ มันน้อยไหมหรือมากถ้ามันมากแล้วเอาพระวัดของเราไปไม่ต้องมากก็ได้ ถ้ามีพระตั้งน้อยทั้งอื่นน้อยเราก็เอาพระในวัดของเราเสริมเข้าไป เพราะศาลาก็ใหญ่ศาลา ที่พักศพ วันนี้เป็นวันสำคัญของพระ พวกเราได้ลงอุโบสถ ฟังพระปฏิโมกข์ จบลงสักครู่นี้ พระทั้งหมดวันนี้มาจากต่างถิ่น ห้าสิบรูป แต่พระในวัดของเราจำพรรษาสี่สิบหกรูป แต่มีพระมาจากวัดบวรเป็นพระนวกะ บวชชั่วคราวอีกหนึ่งรูป แต่ว่าวันนี้ลงอุโบสถด้วยกันห้าสิบ ถึงยังไงวันอุโบสถเช่นนี้ เราก็จะต้องได้พูดกันเรื่องศีลและวินัย ขอให้พระลูกหลานน้องนุ่งทั้งหลาย เรื่องศีลศีลาจารวัตรเนี่ย ศักดิ์ศรีพูดอย่างนั้นเลยนะศักดิ์ศรีของพระ คือศีล และวินัย ถ้าองค์ใดก็ตามเป็นผู้เคร่งในศีลและวินัยนั่นแหละคือเป็นผู้มีศักดิ์ศรี แต่ถ้าว่าผู้ใดมีลาภมียศ มีคนถวายปัจจัยเชิดชูบูชา แต่ย่อหย่อนแต่ย่อหย่อนในเรื่องศีลและวินัย อันนั้นไม่ใช่นะสักกโลปริสังหันติ ลาภสักการะย่อมฆ่าบุคคลโง่ให้ตาย ให้เสียหายได้ ท่านไม่ได้เชิดชู แต่ท่านผู้ใดเป็นผู้มีศีลเคร่งในศีลและวินัย มีผู้เป็นผู้มีศีราจรวัตรนั่นแหละเป็นผู้มีศักดิ์ศรีเป็นที่ยอมรับของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน เรื่องศีลและวินัย เมื่อเราศึกษาได้เรียนรู้แล้ว เราทุกวันนี้ พวกพระ ที่อยู่ต่อหน้าของผมเนี่ย ทั้งห้าสิบรูปเนี่ยสี่สิบรูปสี่สิบเก้ารูปเนี่ย ล้วนแล้วแต่ได้รับการศึกษา ทางโลกมา อย่างโชกโชน ปริญญาตรีโทเอก อย่างน้อยก็ม สามมสี่มห้ามหก เนี่ย มีจะจบปสี่แต่ผมนะผมเป็นคนรุ่นเก่า แต่ถึงยังไงก็ตาม เมื่อเราเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาอย่างนี้แหละ ขณะนี้เดี๋ยวนี้แหละถึงใหม่หรือเก่า ก็ให้พวกเราทบทวนดูในใจของเราว่าสมัยเมื่อเราเป็นฆราวาส เราเห็นพระ บวชในพระพุทธศาสนาโตโตเตเตเดินตามถนนหนทางตามตลาดตลาดร้านค้า ไม่มี กิริยามารยาทที่ดี เราก็ตำหนิในใจ ว่าเอ๊ะพระทำไมออก มาทำอากัปกิริยาอย่างนี้ ในถนนหนทางในที่สาธารณะ ไม่น่าจะถูกต้องน่าจะสำรวมระวัง กิริยามารยาทแต่ฆราวาสเขาก็ยังไม่ทำแต่ทำไมพระ ถึงจะกล้าทำอย่างนี้ อันนี้คือพวกเราตำหนิในใจ ในเมื่อเราเป็นฆราวาส พอเราเกิดมาเห็น หลายแห่งหลายหน หลาย ที่หลายทาง เห็นพระหลายองค์ที่ทำอากับกิริยาไม่ถูกต้อง เพราะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นแหละให้เรามาประมวลมาหาตัวของพวกเรา ไม่ใช่แต่ตัวของเราเตือนพวกเพื่อนของเราอีกต่างหากผมสมัยพวกเมื่อเป็นฆราวาส ผมเห็นพระทำอากัปกิริยาอย่างนั้นบางที่ไปบิณฑบาต ทั้งที่บาตรอยู่ในมือ แล้วจะปลดโทรศัพท์ออกมา แล้วก็ยืน ดู เรื่องอะไรในโทรศัพท์ จากนั้นก็เรียกให้คนมาตักบาตร <laughs> อย่างนี้เป็นต้น ผมเห็นแล้วมันยังไงอันนี้คือคือบางคนมาพูดให้หลวงพ่อฟังนะ นั่นแหละสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เราเห็น ถึงจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า เรามองดูแล้วไม่เหมาะสมไม่สวยงามไม่อยู่ในสมณะสารูป สิ่งเหล่านั้นให้มาประมวลมาหาตัวเองบอกเมื่อข้าพเจ้าบวชมาแล้วข้าพเจ้าจะไม่ทำอย่างนั้นโดยเด็ดขาด คือให้มีเด็ดขาดในจิตใจของเราเราจะไม่ทำ ออกนอกลู่นอกทางในเรื่องที่ทำผิดสมณะสารูป ถ้าเราเห็นแล้วเราไม่เกิดความเคารพนับถือเลื่อมใส ในอากัปกิริยาอย่างนั้น เพราะนั้นเมื่อเราเข้ามาบวชแล้ว ถ้าหากว่าเราลืม เราลืมจุดนั้นเผลอๆเราเป็นคนทำเสียเอง แล้วคนอื่นเห็นเราล่ะ เเขาก็ท้อแท้อ่อนแอในจิตใจเขาเหมือนกันเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ เข้ามาบวชในพุทธศาสนาและให้สำรวมระวัง เรามุ่งหวังอะไร เราต้องการอะไรเราอยากจะได้ลาภได้ยศอยากจะได้เงินได้ทองอย่างนั้นใช่ไหม ไม่ใช่หน้าที่ของเราจะหาเงินหาทองในขณะที่ ยูนิฟอร์มอย่างนี้ศีรษะโล้นอย่างนี้ ครองผ้ากาสาวพัสอย่างนี้ เราไม่ใช่สถานะที่เราจะไป หาเงินหาทอง ควรจะหาธรรมเข้าสู่จิตใจแต่เมื่อธรรมเข้าสู่จิตใจแล้ว ผมเองหลวงพ่อเองมั่นใจ ว่า อติเรกลาภหรือว่าปัจจัยสี่จะลั่งหลั่งไหลเข้ามาหา ถ้าเรามีบุญวาสนาบารมีนะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีบุญวาสนาลิ่งยิ่งหา อติเรกลาภก็ยิ่งวิ่งหนี เพราะอะไรเพราะเราไม่มีบุญ เราวิ่งหาอะไรอติเรกลาภก็ยิ่งวิ่งหนี แต่ถ้าเราเป็นผู้มีบุญ ได้เคยทำบุญไว้ในอดีต เราอยู่เฉยๆมันมาเอง บุญอติเรกลาภเหล่านั้น เราต้องเชื่อในกรรมเชื่อในผลของกรรมเชื่อในบุญในกุศลของตนเอง อย่างพระศรีวลี ในครั้งพุทธกาลพวกเราก็คงเคยได้ศึกษาเพราะนั้น เราต้องเชื่อส่วนหนึ่งเราก็เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม แต่ว่าการบิณฑบาตฉันนั้นอันนั้นคือเป็นกฎระเบียบประเพณีของพุทธะพระพุทธเจ้าให้บิณฑบาตฉัน เมื่อได้บิณฑบาตฉันแล้วมีผ้ายูนิฟอร์มอย่างนี้แล้ว เราจะหาอะไรอีกมีอยู่มีฉันถ้าว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วย ศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์ในละแวกนั้นก็พร้อมที่จะให้ความ ช่วยเหลือเราอยู่แล้วเพราะนั้นเราไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องปัจจัยสี่เพราะนั้นเราควรจะแสวงหา บุญกุศลหรือแสวงหา สมาธิและปัญญาหาทางพ้นทุกข์หาทางหลุดพ้น ในวัฏสงสารเท่านั้นเป็นหนทางที่ถูกต้องนะ ตามแนวธรรมแนวความคิดของหลวงพ่อนะหลวงพ่อแนะนำสั่งสอนศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อนะ ลูกหลานของหลวงพ่อเนี่ยต้องเป็นผู้มุ่งมั่นเป็นผู้ตั้งใจ อย่าไปใฝ่ ในเรื่องปัจจัยสี่ถ้าหากว่ามีความจำเป็น ก็บอกขึ้นมานะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่หลวงพ่อกีดตนีทีเหนียวกีดกัน ไม่ให้ ลูกน้องลูกหลานของหลวงพ่อเนี่ย พอ มีอะไรขึ้นมาแล้วกีดกันโตกีดกันเอาไว้ไม่ให้ลูกน้องได้ใช้จ่ายไม่ใช่ ให้ทุกพวกท่านทั้งเหนือทั้งหลายเสนอขึ้นมาเลย จะตจะตุปัจจัยที่ได้มาเนี่ยไม่ได้เพื่อใครผมไม่ได้คิดว่าเป็นของผม ผมเอามาใช้เพื่อหมู่เพื่อคณะเท่านั้นแต่มีความจำเป็นนะแต่ถ้าไม่จำเป็นผมจะเบรกนะเพราะว่าผมจะบอกเออ พวกเราเป็นสมณะสารูปนะพระลูกพระหลานนะ อย่าไปใช้แบบลืมตัวไม่ได้นะเพราะเราเป็นพระ ถ้าหากว่ามีความจำเป็น จึงจำเป็นมาเอาบอกมา หลวงพ่อจะเอาให้ ถึงหลวงพ่อจะไม่ให้เองก็นั่นนะ ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นพระผู้ใหญ่ในวัดนี้ ก็มีอยู่เข้ามาหลวงพ่อก็จะมอบให้ให้ไปมอบจัดการให้เนอะ นะ ถ้ามีความจำเป็น ถ้าไม่จำเป็น เเราเข้ามาบวช เเราจะต้องการอะไร ถ้าหลวงพ่อเองหลวงพ่อก็อยู่อย่างพวกพระลูกพระหลานอีกเหมือนกันนะนะ แต่จะมีพิเศษก็เนี่ยนะที่ศรัทธาญาติโยม เอามาถวายเป็นตอนเช้าเนี่ยที่หลวงพ่อก็ไม่สบายใจที่หลวงพ่อฉันทุกวันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อสบายใจนะลูกหลานนะ แต่ว่ามันจำเป็นจะไปบอกเขาก็ไม่ได้บอกเขาบอกเขาแล้วอย่าใช้เขาก็ยัง ยังอย่างเก่า มันบอกหัวใจห้ามหัวใจยากนะ แต่ถึงยังไงเมื่อออกพรรษาแล้วนะ พวกเราก็เห็น หลวงพ่อนะ จับ เฉลี่ยเฉลี่ยไปแต่ในพรรษาก็ว่าอาหารไม่รับอาหารที่ตามส่งมาภายหลัง เราก็ต้องถือกฎระเบียบถือกฎเกณฑ์นี้ อันนี้ก็คือ พวกเราถือกันมาตั้งแต่องค์หลวงตา แต่เราคิดหลวงพ่อคิดเองก็หลวงพ่อคิด ดูแล้วว่าถึงยังไงพวกเราก็ อาหารการบริโภคเพียงพอ ในการอยู่การฉันล้นเหลือล้นหลามล้นเหลือ พอเราต้องการฉันอะไรเราก็ได้จัดการใส่บาตรหรือว่าดูในบาตรของตนเอง เราจะสัปปายะอาหารประเภทไหนที่เราจะต้องฉันได้ เราก็เลือกสรร ถ้าว่าเราจะอด เราจึงค่อยอด ถ้าเราจะฉันมากน้อยแค่ไหนเออเราจะอดผ่อนอาหารบ้าง เราจะไม่ฉันให้เต็มอิ่มวันนี้เราจะผ่อนฉันจะครึ่งหนึ่ง หลังหรือว่าฉันสักสามสี่คำดูสิมันเป็นยังไง หรือฉันให้เต็มอิ่มต่อมาก็ลดลงลดลงลดลงจนฉันเพียงคำสองคำทดลองดูสิ เป็นยังไงอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพระลูกหลาน จะต้อง ดู จะต้องตรวจตราดูตนเอง ในการเป็นอยู่ในในการ ปรับปรุง ตัวเอง <coughs> ใน เรื่องการเป็นอยู่เรื่องปัจจัยสี่นะแต่เรื่องจิตภาวนานั้น ให้ลูกหลานให้เข้มงวดกวดขันกับตนเอง ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปโม้อย่าไปคุยกันให้อยู่ต่างองค์ต่างอยู่ พระเวรศาลาก็เหมือนกันเวลาได้เวลาแล้วจบแล้ว ก็บอกพระพวก น้องๆทั้งหลายไปไปหาภาวนาเนอะนี่ไปท่องหนังสือไปอ่านหนังสือนะ อยู่ในความสงบนะ จะมาพูดนั่งคุยกันนะ ไม่ได้นะ หลวงพ่อเห็นแล้วหลวงพ่อไม่สบายใจ ถ้าใครมาเห็นก็ดูดูแล้วก็ไม่เหมาะสมไม่สวยงาม พระเก่าก็ต้องเป็นหูเป็นตาแนะนำบอกกล่าวพระใหม่ ให้ อยู่ในกรอบของหลักพระธรรมวินัยและกฎระเบียบนะ มันจึงจะถูกนะไม่ใช่เฉยเฉยเมื่อยเมื่อยไม่กล้าบอกกันนะอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงพ่ออิน ลูกศิษย์หลวงพ่ออินนะต้องบอกกันกล่าวกันแนะนำกันแล้วก็เชื่อฟังซึ่งกันและกัน ให้เป็นให้มีผู้น้อยให้มีผู้ใหญ่ ถ้าหากว่าไม่กล้าพูดกันต่างคงต่างอยู่ เออเพราะมีทิฏฐิมานะ กลัวเขาจะเสียใจกลัวเขาจะโกรธก็โกรธจริงๆถ้ามีผู้ไปว่ากล่าวตักเตือนแนะนำสั่งสอน ถ้าคนประเภทนั้นพระประเภทนั้นบอกหลวงพ่อนะ หลวงพ่อจะสอนเองหลวงพ่อจะบอกเองเผลอๆไล่ออกจากวัดอีกต่างหาก ทำไมเรามาอยู่กับหมู่กับเพื่อนจึงไม่ฟังคำหมู่คำเพื่อนแต่ยังก็ไปอยู่คนเดียวสิ จะมาอยู่ให้ อยู่กับหมู่กับเพื่อนให้หนักวัดทำไม อยู่กับหมู่กับเพื่อนก็ต้องฟัง ครูบาอาจารย์หมู่พวกเพื่อนแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวไม่ใช่ว่าตัวเองจะดีคนเดียว ชื่อจะพระดีพระดีก็เถอะสิ่งที่มันเลวก็มีอยู่ คิดเลวทำเลวพูดเลวมันมีอยู่จะมาให้หมู่ว่ากล่าวตักเตือนได้อย่างไร เพราะสิ่งเหล่านี้เราอยู่กับหมู่กับเพื่อนก็พึ่งพาอาศัยกัน ไปที่ไหนก่อนเนี่ยนะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดีหรือมีกำลังจิตใจท้อแท้ก็ดีก็ต้องอาศัยหมู่ครูบาอาจารย์เป็นผู้ให้กำลังใจ และเป็นผู้แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวเพราะนั้นขอให้พวกพระ ลูกหลานทุกองค์นะ ที่เป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อเนี่ยต้องเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตน ที่พูดข้างต้นว่า ศีลและวินัย ที่เคารพศีลและวินัย พวกเราเป็นผู้มีศีลและวินัยอยู่ในตัวนั่นแหละคือศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีของพระ ถ้าหากว่าพวกเราย่อหย่อนในศีลและวินัยอันนั้นหมดศักดิ์ศรีนะ เออหมดศักดิ์ศรี เออเขาจะเรียกยังไงก็ได้เออสามีก็ได้อะไรก็ได้ อารัชชีก็ได้เขาจะเรียกอะไรก็ได้แปลว่าหมดศักดิ์ศรี เออถ้าหากว่าพวกเราเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์ มีหิริโอตตัปปะในจิตใจสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยอยู่เสมอ นั่นแหละ เออเขาเรียกว่าสมณะ เออ หรือว่าบรรพชิต เออหรือเป็นศากยบุตร ของพระพุทธเจ้าเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ พระทุกองค์นะ เออให้อยู่ในหลักพระธรรมวินัยให้อยู่ในการประพฤติปฏิบัติ เรื่องศีลนี่นะเป็นพื้นฐาน ถ้าเรามีศีลดี พึงภาวนาจิตใจมันท้อแท้อ่อนแอถึงยังไงก็ยังได้พึ่งพิงอาศัยศีลกฎระเบียบวินัยของเราเป็น เป็นเบื้องหลังอยู่พิงอยู่ พิง หลังพิงฝาอยู่ ต่อไปก็สู้ขึ้นไปอีก บำเพ็ญเข้าไปอีก พอในสุดก็ชนะได้เหมือนกันมันกิเลสมันมาจากไหนมันมาจากใจ ตัวรู้สึกนึกคิดมันมาในใจเพราะนั้นเราก็ดูที่ใจของเรา มันท้อแท้อ่อนแอเพราะอะไร มันคิดว่ามันจะตายไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมใจ ฮะแต่แกว่าแต่แกจะตายไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม ให้ถามดูตนเองในเมื่อถามตนเองกันนั้นพิจารณาดูสิท่าน พิจารณาแยกกายออกจากจิตแยกจิตออกจากกาย ดูใจดูกายดูกายดูใจ ผลในสุดก็ดูใจ มันไปล่มหลงไปลุ่มหลงเรื่องของกายไปลุ่มหลงเรื่องภายนอก ถือว่าเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญกับตัวเองอย่างไม่ใช้ใจ ในเนื้อได้สิ่งของเหล่านั้นได้ปัจจัยมามาให้กายใช่ไหมกายกับกายเน่ากายเปื่อย กายธาตุสี่เนี่ยมันจะภูมิใจอยู่หรือใจ จะภูมิใจอยู่ใช่ไหมใจ เออคิดว่าตัวเองตายไม่ร่างกายตายไม่เป็นใช่ไหมใจ ในเมื่อเราเห็นกายเห็นใจเห็นใจเห็นกายอย่างนั้นล่ะนั่นแหละ ความ ลืมตัว ลุ่มหลงมัวเมา ในการเป็นอยู่จะไม่มีนะพระลูกพระหลาน จะรู้เท่ารู้ทัน รู้ร่างกายรู้จิตใจ แล้วก็รู้จักปล่อยรู้จักวาง จากนั้นก่อนเนี่ยแหละมรรคผลนิพพานก็อยู่ในตัวของพวกเราท่านทั้งหลายนั่นแหละถ้าเรา หาหนทางหาวิธีการปรับปรุงแก้ไข กายวาจาใจของเราอยู่ปรับปรุงใจของเราอยู่ตลอดเวลานะอีกสักวันหนึ่ง ใจก็ต้องมีช่องมีทางจากนั้นก็ หาเห็นหนทางเดินไปสู่มรรคผลนิพพาน ถึงจุดหมายปลายทางในที่สุดนะ นี่แหละเรื่องศีลและวินัยนะพาลูกพาหลานทั้งหลายอยู่ในกรอบนะแต่ผมหลวงพ่อไปได้ยิน พระทุกวันเนี่ยทำมากับกิริยาที่ไม่เหมาะสม ถึงจะเป็นเครื่องสนุกสนาน เครื่องเล่นเล่นก็เถอะแต่มันคงไม่ดูไม่ไม่ดีนะ อย่างขี่มอเตอร์ไซค์เล่นบ้างขี่จักรยานบ้าง ในที่สาธารณะคนเห็นดูดูแล้วมันมันยังไง มันท้อแท้อ่อนแอในจิตในใจเพราะครูบาอาจารย์ สายกรรมฐานของเราไม่ทำนะถ้าเราทำเข้าไปแล้วนะมันเสียหายนะ ใครๆผู้ที่เห็นนะมันเอื่อมเอื่อม เบื่อ ในการกระทำของพระลูกพระหลานเพราะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น ตัวเองก็คิดว่าสนุกนะนะแต่คนอื่นๆเห็นแล้วนะ ท้อแท้ เบื่อหน่ายเบื่อ ในการ พระพุทธศาสนาผ่านเลยผ่านเบื่อไปหมดเลย ผ่านกระทั่งพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเลยมอง ตีไปอีกอย่างมุมหนึ่งอีกเพราะอะไรเพราะ ปลาตัวเดียวพอมันเน่าแล้วมันเน่า เหม็นทั้งข้องมีทั้งเหม็นไปทั้งกระมังฮะ เหม็นเหม็นไปทั้งกลุ่มทั้งหมู่ทั้งคณะด้วยเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ พูดทางนี้ทางนั้นเราไม่ได้ดูถูกเหยียดหยาม พระองค์ในใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเราเหยียดหยามพระที่กระทำไม่ดีพระที่กระทำความชั่วพระที่ไม่อยู่ในระเบียบวินัย พระที่ออกนอกลูกนอกนอกลู่นอกทาง ถ้าเป็นยูนิฟอร์มอย่างอื่นหลวงพ่อไม่ตำหนินะแต่อยู่ในยูนิฟอร์มนี่ไปทำอย่างนั้นนะหลวงพ่อตำหนิ ถ้าหลวงพ่ออินทำก็หลวงพ่อก็ตำหนิหลวงพ่ออินอย่าทำนะหลวงพ่ออินนะ นรกกินหัวนะหลวงพ่อก็จะบอกอย่างนั้นอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะตอนนี้ไปสวดท้ายปฏิโมกข์แล้วทีนี้นะ